Watch out!
โอ้ยเหี้ยสองตัว เก็บตัวนึง
วิ่งมาแล้วกูอยู่นี่อยู่เลยเฮียไอ้ติดลากมา
มาที่มันวิ่งได้ดีแล้ว เฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะเออน็อกไป เฮ้ยเล่นไม่ได้ มาต้นไม้อ่ะ
กอกกูเย็นหมดแล้วอ่ะ
ยิงซ้าย ซ้ายตัวนึง อ้าวน้อง
เดียวอีกแล้ว เฮียเนี่ยเดียว
Watch out!
ตัวพี่ เยอะยิงไม่ได้ เหลือเหลือตัวเดียว เฮียตกใจหมด โอ้โหไม่สองตัวนี่หว่าเจ็บหนึ่งครับเจ็บหนึ่งแล้ว นี่นี่นี่สติลยิงฟรี มาละมาละสติลรอนะสติลโผล่สติลเห็น ตัวสติลตัวเดียว นี่นี่สติลตรงนี้ครับที่ภูเขา ข้างแพง
มันวิ่งแล้ววิ่งแล้วนะ
ข้างบนน็อกข้างบนน็อกเมื่อกี้
มัน
ไม่เหลือแพงพี่
Thanks.
มีไหมครับมีไหม
ไม่ไม่เห็นไม่เห็น เดี๋ยวมันมัน
อืมเฮียเปิดก่อนแพ้ได้ไง
กำลังเดิน
Let's go. Let's go.
วิ่งไปไหนเหรอ
Let's go. Let's go.
หาย
มันยิงนะวิ่งลงท่อนะ
ก็ยังไม่เจอ มีระเบิดอยู่ข้างหน้า
อยู่ในท่อใช่ไหม
ไม่น่าจะอยู่ในท่อ
ในท่อ
ในท่อก็มีฮะในท่อมี หมดหมดฝั่งโน้นอ่ะ
Watch out!
บวกกันอยู่ไหนวะ หินเดี่ยว ตัวหนึ่ง กำลังวิ่งถอยไปฝั่งนู้นอ่ะ ฟูสโมกปิดผมมันฟูสโมกปิดผม
เฮียกูไม่ทาง
หลังหินมีพี่
Let's go. Let's go.
อยู่ต้นไม้ไอ้สโมกเจ็บพี่วิ่งไปหาพี่เบอร์สี่ไปพี่
แพ้แต่กูยิงไม่น็อกทำไม
Watch out.
เชี่ยคุณคุณ
ฮะมันด่ากูกะโหลกไอ้ที่แต่มันเดินดันกูสองตัวลูกไฟพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้
ที่การรับมึงไอ้สัตว์เดี๋ยวโดนกูเปิด
Watch out. Watch out.
เฮ้ยตายเลย
Watch out.
ตายมี
Location. Watch out.
ทำไมจะทำไมโอ้ยพ่อตายไฟเหี้ย
อ๋อเห็นแล้วเขานู้นพี่
Watch out.
เขาของเห็นไป สวยพี่
Watch out. Help. Watch out.
ยิงยับเลยนะตรงนี้ เฮ้ยนี่มี
Watch out.
ไหลอยู่เนี่ย ไม่รู้อยู่ตรงไหน
Excellent work.
โอ้แหลกแหลกแหลกไอ้เชี่ย โอ้แหลกแหลกแหลก
ไอ้ยี่หลังหินมีตัวนึง
Watch out.
เออ ตัวหลังไปสองนัดแล้วน่ะ วิ่งหามึงเลยคิว
โอ้ยเฮียฝั่งนู้นยิงฟรี
Watch out.
เบอร์หนึ่งแอบก่อนได้ป่ะ
ไอ้ตัวหนึ่งเหรอเมื่อกี้
เนินนี่เลยอยู่เนินนี่เลย
เฮ้ยขึ้นไม่ได้วะ
ตัวเดียวแล้ว
Watch out.
อ้าว
ผมไม่ได้
รู้ว่า
หยุง ปลาไฟดัก อาหารกับพี่อุ้มก่อน
ตีหลัง
เออเออมีเขาบัง
ไม่ลง
เออ อืม
ร่วง